โรงเรียนกันจารโคกขลาประชาสามัคคี ตั้งอยู่ที่บ้านกันจาน หมู่ที่ 8 ตำบลจารพัต อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 พื้นที่ 10 ไร่ 3 งาน 92 ตารางวา บริหารงานโดย นายแก้วเสายง ตำแหน่งครูใหญ่ โดยอาคารเรียนเริ่มแรกเป็นอาคารชั่วคราว นักเรียนนั่งเรียนกับพื้น หลังคามุง มีชุมชนในเขตบริการได้แก่ หมู่บ้านกันจาน หมู่บ้านโคกขลา หมู่บ้านสโหน่ หมู่บ้านไทร หมู่บ้านอันไซเอิร์ธ เป็นผู้ร่วมบริจาคสร้าง และเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านกันจาน เป็นโรงเรียนกันจารโคกขลาประชาสามัคคี เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 เนื่องจากมีชื่อคล้ายคลึงกับโรงเรียนข้างเคียง ปัจจุบันโรงเรียนกันจารโคกขลาประชาสามัคคี จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน 70 คน ผู้อำนวยการจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 3 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน โดยมีนางประจวบบุญพอก เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา กิจกรรมเด่นของโรงเรียนได้แก่ 1. กิจกรรมไม้กวาดเปลี่ยนนิสัย สร้างวินัยรับผิดชอบ 2. กิจกรรมตักบาตรทุกวันพระ 3. กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ 4. กิจกรรมอ่านเขียนทุกเที่ยงวัน 5. กิจกรรมสื่อสารสองภาษาหน้าเสาธง 6. กิจกรรมสูตรคูณหรรษา โรงเรียนกันจารโคกขลาประชาสามัคคี ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ